ซีออยน้ำมันสกัดเย็น 4 ชนิดจากธรรมชาติ โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 2 ขวดจากราคาปกติ 1,920 บาท เหลือเพียง 1,380 บาทเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 02-106-7999 หรือ 082-444-2211 อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะดูแล
จากตอนที่แล้วเราได้พูดคุยกับคุณรุตสุวรรณเสรีเกษม นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ และรองศาสตราจารย์ดรคล้ายอัปสรพงษ์รพีพร นักชีวเคมี ว่าสาเหตุของการเกิดโรคไขมันอุดตันในหลอดเลือดนั้น ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เรารับประทานไขมันชนิดไม่ดี หรือไขมันทรานส์แฟตมากเกินไปค่ะ ซึ่งอาหารที่เราบริโภคทุกวันนี้อาจจะหลีกเลี่ยงไขมันทรานส์แฟตได้ยาก แต่จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร มาหาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านกันเลยค่ะ
อาจารย์ครับถ้ามุติว่า ไขมันมันอุดตัน อาจารย์เคยมีงานวิจัยไหมครับว่าไขมันถ้ามันอุดตันนะมีอะไรที่ไปช่วยทำให้ไขมันที่อุดตันด้วยเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
จากการที่ ได้คุยกับคนที่รักษาโรคพวกนี้นะด้วยพวกอาหารเสริมแล้วก็มันก็มี
ค่ะ
ในเม็ดอาหารเสริมแล้วมีไขมันเป็นส่วนประกอบ
ครับ
อือฮึ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันสามารถทำให้เกิดพาร์คพวกนี้มันเหมือนถูกละลายออกไป
อ๋อหมาย
ครับ
นะคะ
ถึงไขมันที่อาจารย์พูดถึงในนั้นก็คือเป็นไขมันชนิดนี้เหรอคะอ๋
ตัวดี
ตัวดีค่ะอยู่ในนั้นนะ
อืม
อ
คะแล้วก็ เข้าใจว่ามันเป็นหลักการทางเคมีที่บอกว่าของที่มันเหมือนกันมันจะละลายในกันและกัน
อืม
นะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่า like dissolve like ก็คือว่า ถ้าโครงสร้างมันเหมือนกันมันเป็นไขมันด้วยกันแต่อันนี้เป็นไขมันดีที่เราใส่เข้าไปมันก็ไปจับไขมันไม่ดีหลุดออกไปจากพาร์คละลายออกไปใช่ไหมคะ
ค่ะ มันก็จะจับตัวกัน อืม อืมค่ะค่ะ
ไอ้พาร์คอันนั้นมันก็ลดลงไปก็ความการอุดตันก็จะลดลง
อ๋อครับถ้าว่ามันก็ช่วยในการ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
มาเอาไขมันไปล้างไขมันด้วยกัน
ใช่ใช่
ค่
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ะ
ที่น้องนกเห็นจะเห็นว่าการกดไขมันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอาจารย์สังเกตไหมครับว่าถ้าเราทำอาหารเนี่ยอย่างเช่นเราใช้น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันน้ำมันโอเมก้า6เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผนัง กำแพงเราหรือข้างบนเนี่ยที่ดูดอากาศของเรามันจะเป็นยางมะตอย
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วค่ะค่ะ
นะครับตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกสารโพล่า
อ่า ค่ะค่ะ
นะฮะเวลาการทอดหรือ
ค่ะค่ะค่ะ
การใช้ไฟแรงสูงนะมันจะเกิดละอองที่ไปเกาะเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
และสารพวกนี้มันติดอยู่ในร่างกายมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ค่ะ
โอ้มันก็ไป
อืมอุดตัน
เกาะเหมือนกัน
นะครับ
เกาะค่ะค่ะ
อุดตัน
เขาเรียกโพล่าถ้าตัวนั้นนะฮะ
อืมอืม
มันทำให้เกิดความร้อนมันเกิดตัวนั้นขึ้นมาแต่ถ้าเราสังเกตว่าถ้าเราใช้น้ำมัน หมูเห็นไหม
อืม
น้ำมันมะพร้าวอ่ะ
อืม
เราเอาผ้าชุบผ้าเปียกๆไปลูบบางทีก็ออกแล้วมันไม่ก่อ
ค่ะ
อืม
อะไรที่เป็นธรรมชาติพี่เลยบอกว่าอะไรที่เป็นธรรมชาติมันไปช่วยกับร่างกายร่างกายสามารถไปล้างมันได้
อ
นี่คือคืวาม
ม
เป็นธรรมชาติต่อความเป็นธรรมชาติด้วยกันมันจะเกื้อกูลกัน
ค่ะ
แต่ถ้าอะไรที่ไปดัดแปลงน้ำมันโอเมก้า6ทุกวันนี้เราสังเกตว่าเขาไม่ใช่เอามาจากน้ำมันที่สกัดเย็นนะ เขาเอามาผ่านกรรมวิธีฮะ
อืม ผ่านกรรมวิธีก่อน
ผ่านกรรมวิธีการผ่านกรรมวิธีเนี่ยคือผ่านขั้นตอนของกระบวนการทางเคมีทุกขั้นตอนแล้วว่าบรรจุขวดมาให้เราทาน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้คืออันตรายแท้จริง
โอ้แล้วถ้าสมมติว่าเรา ร่างกายของเรามีการบริโภคโอเมก้า6เข้าไปเยอะๆจะเกิดโรคอะไรตามมาบ้างคะ
เขาบอกว่าเกิดการอักเสบในระดับเซลล์ และเกิดโรคทั้งหมด70กว่าโรค
70กว่าโรคยกตัวอย่างได้ไหมคะเอาไม่ต้องหมดก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ โอ้โหเอา โรคง่ายๆเลยฮะโรคใกล้ตัวนะฮะโรคไขมันในเลือดเนี่ย
เออที่เราเจอกันบ่อยๆเออ
มันทำให้เกิดโรคอะไรโรคหลอดเลือดใช่ไหมโรคหลอดเลือดพวกนี้มันเกิดอะไรโรคหัวใจ
ค่ะ อืม
โรคความดันสูง โรคเบาหวานเห็นไหม
โอ้
โรคอ้วนโรคอัมพฤกษ์อัมพาตพาร์กินสันอัลไซเมอร์โอ้โห
ไปถึงมะเร็งเลยอืม
มะเร็ง โอ้โหมันสารพัดที่จะเกิดขึ้นมาทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วแต่ว่าพันธุกรรมเราพันธุกรรมพื้นฐานเรามีอะไรที่เป็นจุดอ่อนแออยู่
โอ้ถ้ามัน
อ่า
แล้ว
เจอกันพอดีมันก็ยิ่งทำให้ร่างกายวีคอ่อนแอแล้วก็ป่วยเป็นโรคนั้นได้ง่าย
ค่ะ ใช่ป่วยใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
สรุปแล้วกลุ่มกรดไขมันที่เราควรบริโภคนะคะก็คือไขมันชนิดอิ่มตัวค่ะโอเมก้า3ดีนะคะแต่ว่าโอเมก้า6ไม่ดี
ที่ว่ากรดไขมันอิ่มตัวเนี่ย
อืม
มันต้องแยกกันนะโอเมก้า3โอเมก้า6เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน
ค่ะ อ๋อโอเค
นะที่ว่าอิ่มตัวไม่เป็นไรอิ่มตัวอย่างนี้เดี๋ยวพี่อธิบายว่าอิ่มตัวเนี่ย คือเอามาทำอาหาร นะครับอิ่มตัวเนี่ยมันเป็นถ้ามีไขมันพืชกับไขมันสัตว์นะครับไขมันสัตว์เขาบอกว่าถ้าอิ่มตัวเนี่ยอย่างน้ำมันหมูน้ำมันวัวอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ
ถ้าไปทำอาหารมันจะเกิดคอเลสเตอรอลในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้แต่เพียงน้อยๆอย่าใช้เยอะนะครับ
ืม ค่ะ นิดเดียวแต่ได้อยู่นะอิ่มตัวอืม
ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันปลอดภัยปลอดภัยในที่นี้คือว่ามันไม่ทำให้เกิดการอักเสบเหมือนโอเมก้า6นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้ามาจากเป็นจากพืช
เป็นพืช จากพืชก็มาจากน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มนะครับที่ว่าต้องดูวิธีการว่าวิธีการสกัดถ้าสกัดเย็นเนี่ยจะเป็นไขมันที่ดีสกัดเย็นเป็นไขมันที่ดีนะครับถ้าผ่านกระบวนการกรรมวิธีเนี่ยจะเป็นไขมันที่ไม่ดีนะครับที่น้ำมันมะพร้าว
อืม ค่ะ
เนี่ยมันเป็นน้ำมันอิ่มตัวพิเศษที่สุดเป็นน้ำมันที่ดีที่สุดในโลกมันเป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันสายกลางสูงมากกรดไขมันสายกลางตัวนี้ มันสามารถให้พลังงานในเซลล์ได้ทันทีถ้าเดี๋ยวนี้ผมอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายเกี่ยวกับไอตัวในร่างกายเราเนี่ย มันจะมีเตาพลังงาน
ค่ะ
เขาเรียกไมโตคอนเดรียที่อยู่ในเซลล์
ไมโตคอนเดรียใช่ใช่
ไอ้กรดไขมันสายกลางมันเข้าไปช่วยยังไงอาจารย์ครับ
ไอ้ไมโตคอนเดรียเนี่ย มันจะทำ หน้าที่ เป็นอวัยวะในเซลล์นะเป็นส่วนประกอบของเซลล์เป็นส่วนประกอบของเซลล์
ครับออร์แกเนลไม่เอาไว้ ครับ
ที่ทำหน้าที่สร้างโมเลกุลพลังงานให้เราคือ ATP นะคะโมเลกุลพลังงานก็สร้างจาก น้ำตาล
ค่ะ
น้ำตาลหลักก็คือน้ำตาลกลูโคส ซึ่งจะต้องเปลี่ยนโครงสร้างจนกระทั่งกลายเป็นโครงสร้างที่สามารถเข้าไปในไมโตคอนเดรียได้เข้าเตาเผานะคะ
อื ม
พอเข้าเตาเผาปั๊บก็จะเกิดไมโตคอนเดรียคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเหมือนกับการเผาข้างนอกเลย
ค่ะ อือฮึๆ
นะคะ ทีนี้ในกรณีของกรดอะมิโนหรือว่าไขมัน
ครับ
ถ้าจะใช้ ไปสร้างพลังงาน
ค่ะ
โมเลกุลพลังงาน ATP ก็ต้องมีการ เข้ากระบวนสู่กระบวนการ แบบเดียวกันนะคะจนถูกตัด chain ของมันตัด
ครับ ครับ
นะคะตัดโมเลกุลของมันให้สั้นลง แล้วเข้าไปเผาต่อ ในไมโตคอนเดรียตรงนี้ถ้าเป็นกรดไขมันที่โมเลกุลใหญ่
ค่ะ
มันจะเข้ายากนะคะแล้วก็มันก็จะต้องมี
ครับ
L-carnitine ช่วยนำ
อื
นะคะแต่ถ้าเป็นไขมันที่เป็นโมเลกุลขนาดกลาง
ม
medium chain มันจะเข้าไปง่ายก็จะถูกเผาผลาญและสร้างพลังงานให้เรา
ค่ะ อันนี้คือไม่ต้องมีตัวนำก็ได้
ไม่เกิดการสะสมใช่
มันคือมันสามารถให้พลังกับเซลล์ได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ค่ะ
ครับเป็นอย่างนั้น
ใช่ ไม่เกิดการสะสม เราก็สามารถได้พลังงานได้ทันทีเลยเอาไปใช้ได้เลย
เอาไปใช้ได้
ถ้ามีเงิน คุณอาจคิดถึงความสุขเล็กๆ ของตัวเอง คุณอาจคิดถึงของขวัญบางชิ้นของเขา คุณอาจคิดถึงเวลาดีๆ กับครอบครัว คุณอาจคิดถึงสุขภาพ เป็นเรื่องสุดท้าย อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะใช้เงินซื้อ ซีออย
คือร่างกายเนี่ยอาจารย์ฮะร่างกายเราบริโภคอะไรไปสมมติว่าน้ำตาลเนี่ยมันไม่สามารถจะเอาไปใช้ได้ทันทีนะมันต้องเปลี่ยนเป็นกลูโคสก่อนใช่ไหมอาจารย์
ใช
อืม
ต้องเปลี่ยน่ตามกระบวนการ
ใช่อย่างสมมติว่าเรากินกาแฟตอนเช้า แล้วก็ชงน้ำตาลไอ้ชงใส่น้ำตาลลงไปคือน้ำตาลซูโครส
ค่ะ
ครับ
น้ำตาลซูโครสก็จะมีเอนไซม์มาย่อยให้กลายเป็นกลูโคส
ครับ
ย่อยลงไปจากกลูโคสนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการอันหนึ่งที่เรียกว่าไกลโคลิซิส
อืม
นะคะอยู่ในเซลล์แต่ยังไม่ได้เข้าไปในไมโตคอนเดรีย พอกลูโคสถูกย่อยไป มันก็จะได้ โมเลกุลพลังงานเหมือนกันแต่กลูโคสหนึ่งโมเลกุลได้แค่2โมเลกุลของ ATP
สองโมเลกุล ATP นี่คือพลังงานครับ
อือฮึค่ะ
พลังงานมันเป็นเหมือนกระแสเงินตราที่อยู่
ในเลือดเรา
ในเซลล์เรา
ในเซลล์เรา
อะฮะ
เมื่อไหร่ที่เราจะ ต้องใช้พลังงานเราจะต้องใช้
ค่ะ
ATP
ก็เบิกมาใช้ได้อย่างนั้น <chuckles>
ต้องเบิกมาใช้ได้คล้ายๆอย่างนั้นนะคะทีเนี้ยมันมหัศจรรย์มีความมหัศจรรย์อันหนึ่งที่น่าทึ่งมากเลย เวลาที่เซลล์มันจะป่วยเป็นมะเร็งอะค่ะ
ค่ะ
มันจะคล้ายๆกลายไปเป็นแบคทีเรีย มันจะใช้เตาเผานี้ไม่ได้
อ๋อ
มันก็เลยใช้ได้แค่ไกลโคลิซิสเกิดการหมัก fermentation เหมือนแบคทีเรียเลย
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันถึงต้องการน้ำตาลเยอะมาก
อะ อาหารเป็นอาหารของมัน
อื ม
มันก็จะเอาน้ำตาลไปเยอะมากเพื่อไปสร้าง ATP ให้เพียงพอเพราะมันได้แค่กลูโคส1โมเลกุลมันได้ ATP นิดเดียว
อ๋อ
เพราะมันเข้าเตาเผาไม่ได้ และที่สำคัญที่เตาเผานี่มันเข้าไม่ได้เพราะไมโตคอนเดรียนะมันเกิดการกลายพันธุ์
คุมอาๆ
อืม
DNA ของไมโตคอนเดรียเกิดการกลายพันธุ์เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะป่วยเราจะใช้ตรงนี้เป็นตัวชี้วัดได้สำหรับบางมะเร็งในบางคน
ๆค่ะ อืม ค่ะ
เตาเผามันเสีย ก็ไม่สามารถสังเคราะห์ไอโปรตีนหรือว่าเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการ
ให้พลังงานอืม
หายใจระดับเซลล์สร้าง ATP เพราะฉะนั้นไอโมเลกุลน้ำตาลที่เราได้มาเนี่ยที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะป่วยไอกระบวนการตรงนี้ก็จะเสียไปแล้วก็เซลล์ตรงบริเวณที่ป่วยมันจะกลายเป็นแบคทีเรีย
ค่ะ อือฮึอย่างงี้นี่เอง
กรดไขมันสายกลาง
เออเอา
ใช่ไหมฮะที่มัน
อืม
ไปใช้ได้เลย
เข้าไปช่วยเกี่ยวเรื่องพลังงานได้เลยทันที
อืม อ่า
ค่ะค่ะ
ซึ่งกรดไขมันเนี่ยตัวอื่นเนี่ยเขาเรียกกรดไขมันสายยาว
ค่ะ
ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นภาระ ให้กับร่างกายในการที่จะนำมันเข้าไป
ค่ะ
นะฮะที่ว่าโอเมก้า3โอเมก้า6อย่างที่พูดไปตอนต้นรายการเนี่ยโอเมก้า6เนี่ยมันมีมากอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องได้มาจากกรดไขมันตัวอื่นเลย
อืม ค่ะไม่ต้องกินเข้าไปก็ได้
ไม่ต้องแต่เราได้จากธัญพืชอยู่แล้ว
อา
ได้จากผักผลไม้ได้จากเนื้อสัตว์อยู่แล้วมันมีเพียงพอแล้ว
ค่ะ มันมีอยู่ในนั้นแล้วอะฮะ
มันพอแล้วมันไม่ต้องไปแหล่งอื่นเพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ น้ำมันอะไรก็ตาม พิจารณาดูนะครับอย่าใช้น้ำมันโดยตรงน้ำมันที่มีโอเมก้า6สูงๆน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันน้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกคำฝอยอันนี้ผมไม่ได้โจมตีแต่ว่ามันมี
ค่ะ
paper ออกมาว่าน้ำมันพวกนี้มันทำให้เกิดการอักเสบในเซลล์60 ล้านล้านต่อม
อือฮึ
ทำให้เกิดโรคร้าย70 กว่าโรค เบรกเถอะเบรกเถอะนะฮะแล้วไปทานโอเมก้า3ซึ่งมันมีหาจากแหล่งหนึ่งเนื้อปลาเนี่ยต้องเป็นพวกปลาทะเลน้ำลึกนะเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ปลาเนี่ยเอามาทอดไม่ได้
โอ
อาจารย์ฮะมาทอดไม่ได้ทอดมันก็
้
มันเสียเลย
งั้นต้องทานปลาดิบอะ
อืม
ต้องทานคนญี่ปุ่นทานปลาดิบ
ถึงอายุยืนอืม
อันที่สอ งนึ่งอย่าให้ใช้ไฟแรงสูงเกินไปนึ่งนะครับอันนั้นยังได้น้ำมันปลาบ้าง
ค่ะ
อันที่สามทานน้ำมันปลาโดยตรง
อือฮึ
อันที่สี่ทานงาขี้ม้อน
อ๋อก็มีทางเลือกอยู่เหมือนกัน
เห็นไหมมันเข้าไปช่วยเนี่ย มีทางเลือกอยู่ที่ว่าปลาเนี่ยจริงๆแล้วน้ำมันปลามันก็มีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับคือปลาเนี่ยถ้าปลาเลี้ยงอย่างปลาแซลมอนที่เขาเลี้ยงกันฮะปลา
อืม ค่ะ
อืม
แซลมอนที่เลี้ยงกันเข้ามาดูแล้วไม่มีโอเมก้า3
ว้ายจริงเหรอคะ
เพราะว่าปลาเนี่ยมันจะผลิตโอเมก้า3ได้มันต้อง กินสาหร่ายทะเล
อ๋อ
กินพืชน้ำกินแพลงก์ตอนมันถึงจะได้ตัวนี้เข้ามา
ค่ะ
โดยตัวปลาไม่มีน้ำมันโอเมก้า3 มันต้องกินจากแหล่ง
อือฮึ
ถึงจะแปลงเป็นโอเมก้า 3ต้องน้ำ
อยู่แล้วอยู่ในน้ำลึกด้วยใช่ไหมเห็นบอก
ต้องเป็น
ลึกฮะ
อืม
ปลาทะเลน้ำลึกแล้วก็ไม่ใช่วิธีการเลี้ยงที่มนุษย์เลี้ยงเอง
ใช่ครับแล้วปลาทะเลน้ำลึกมันต้องไม่มีสารปนเปื้อนอีกเพราะว่าอยู่นี้สารปรอทสารตะกั่วแคดเมียม
ค่ะ
มันเข้ามาในร่างกายหมดถ้าเรากินจากน้ำมันปลาเข้ามาเพราะต้องดูแหล่งที่มาด้วยเห็นไหมฮะ
ค่ะ โอ้โหมันซับซ้อนมากเลย แต่ก็คือหาได้จากแหล่งที่คุณรุตได้บอกไปนั่นแหละนะคะ
ครับ
ก็จะสามารถที่จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นการปกป้องป้องกันโรคภัยที่จะเกิดขึ้นได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทั้งหมดนี้คือเหตุทางวิทยาศาสตร์ที่บ่งบอกว่าทำไมการทานอาหารเสริมที่มีส่วนประกอบของน้ำมันจึงสามารถสลายไขมันที่อุดตันในหลอดเลือดเราได้ค่ะ และนอกจากนี้เรายังควรบริโภคโอเมก้า 3 มากกว่าโอเมก้า 6 เพราะร่างกายเรามีโอเมก้า 6 เพียงพอแล้ว และควรบริโภคโอเมก้า 3 เพราะเป็นกรดไขมันสายกลางที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งเราหาโอเมก้า 3 ได้ในปลาทะเลน้ำลึก หรือในงาขี้ม้อน ก็มีปริมาณโอเมก้า 3 ที่เพียงพอค่ะ
ซีออยน้ำมันสกัดเย็น 4 ชนิดจากธรรมชาติ โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 2 ขวดจากราคาปกติ 1,920 บาท เหลือเพียง 1,380 บาทเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 02-106-7999 หรือ 082-444-2211 อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะดูแล
ถ้ามีเงิน คุณอาจคิดถึงความสุขเล็กๆของตัวเอง คุณอาจคิดถึงของขวัญบางชิ้นของเขา คุณอาจคิดถึงเวลาดีๆกับครอบครัว คุณอาจคิดถึงสุขภาพ เป็นเรื่องสุดท้าย อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะใช้เงินซื้อ ซีออย